ย้อนยุคจังหวะรำวงกันนะครับ
ย้อนยุคให้ สักช่วงหนึ่ง
แล้วก็ขอเชิญผู้มีเกียรตินะครับออกมาร่วม
ลำสนุกสนาน
อารำนะครับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับใครออกมารำ
ครับผม ขอให้
ก็ขอให้รวยขอให้รวยกันทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ต่อเนื่องกันไปในบรรยากาศรำวงกันกับต้อยคอมโบมโหรีมา
เขามีฟอร์มใหญ่เล่นลาบบ้านไหนปล่อยให้เราเข้าหา ที่รักยังไม่อยากโชว์ตัว
ไม่มีแก้วตา
ลาบบ้านไหน
จะมา
เขาเลี้ยงเบี้ยเขามีฟอร์มใหญ่ ลาบบ้านไหนปล่อยให้เราเข้า
หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องต้องเต้ากลัว
ที่รักที่ยังไม่อยาก
จะมา
หรือว่ามี เศรษฐีมาบัว
สนุกสนานกันนะจ๊ะเรียนเชิญนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เอาต่อเนื่องกันไป รอบนี้รำวงสระบุรีจ้ะ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอดีตอาไกลงามเถอะนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร เชิญเชิญ หมวกเลยเขาใส่เสื้อแดงน้องแดงเขาใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่ม
นี่น้อง
เทอร์โบครับ
มา
เฮ้
รับหน่อยสิ
ไม่อยากจะคุยเลย เจอสองสาวด้านหน้านี่มึงนี่ชิดท้ายเลย
ทำไม
สวย เฮ้ เจ้าว่าเจ้าแหมเจ๊น่ารักเหลือเกิน หมวกเลยเขาใส่เสื้อแดงน้องแฟนเขาใส่เสื้อลายสาวให้กี่เรา เรานะครับคนลูกเรา
ครับผม
เราวงกับพวกเราทีมงานใต้เทอร์โบโปรโมชั่น รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอดีนาไป มาเถอะนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร